<laughs>
โอเคนะครับก็นะครับ
อ๋อ Excel
เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับนะ ISO I E C หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะฮะ Risk and Opportunity Management นะครับ Internal Audit and Prepare Audit Prepare Audit Checklist นะครับ แล้วก็เรื่องของเทคนิคการตอบ CAPA และจบท้ายด้วย Uncertainty นะครับ เนื้อหาในวันนี้นะฮะจะมีความต่อเนื่องกันนะครับ ดังนั้นนะฮะถ้าหากว่าไม่มีธุระด่วนหรือไม่มีนะครับ อะไรด่วนๆเนาะอาจารย์ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ เรียนจนครบจบนะครับ ทั้งสี่หัวข้อนะครับ
Copper กับ capa
เพราะทั้งสี่หัวข้อ
ตัวอย่างก็คือซี
นะสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับ
แปด ซี แปด กับ อาร์ เอ หนึ่ง ตัวอย่างเขาใช่ไหม
โอเคนะครับ แนะนำตัวกันนะฮะนิดนึงนะฮะผมอาจารย์อังคพลแช่มชวลิตนะครับ ชื่อเล่นว่าเอ็มนะฮะอาจารย์เอ็มนะครับนะจบวิศวะปตรีที่เซนต์จอห์นนะครับนะปัจจุบันเป็นวิทยากรที่ปรึกษาของ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ
ที่เลือกใช่ไหมก็คือเอา
กลุ่มยานยนต์ ไอ เอ ทีเอฟ
capa
นะครับ
ก็จะเป็น
แล้วก็ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ห้องแลบนะครับก็หลายหลายท่านก็จะคุ้นเคยกับผมเป็นอย่างดีนะครับ
แสดงว่า cut สามเนี่ย cut
จบคอร์สนี้นะฮะติดประเด็นสงสัยใด
สาม ข้างเดียว พี่ก็
ๆ นะฮะ
cut สาม
นะโทรมาคุยกันได้นะครับ
คือ cut หนึ่งกับสอง
นะหรือสะดวก add
I will use capa
ไอ ดีไลน์ ก็ได้นะครับนะถ้าโทรมาแล้วผมไม่รับนั่นคือผมติดสอนนะครับนะก็
สี่กับ หนึ่งสอง สามสี่
add ไลน์มาทักทายกัน
สี่จุด
อ่าได้อยู่ได้อยู่
นะครับ ติดตรงไหนยังไงเนาะก็ add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ
จะฟังไหม อ่า
อ่ารบกวนปิดเสียงด้วยนะครับ
จะไปกันตรง
โอ้โห
ห้องไหนครับเนี่ย
ดังไปในของฉันดังไหม
สำคัญเลยเนาะ
เอ่อ
ไปถึง
องค์กรไหนเอ่ยรบกวนปิดเสียงด้วยนะฮะอาจารย์หาไม่เจอ
ใช่ใช่ใช่
แกเปิด ดังไม่ได้เหรอไม่รู้อ่ะนี่ถ้า
ไม่ไม่
เสียงจากเสียงมาจากไหนเอ่ย
ของฉันปิด
อ่ะ
นี่เอง
แล้วทีเนี้ยไอตัว resistor มันจะมีสองขา
โอเคปิดละ
พี่จะเอากี่ข้าง left หรือ right
อ่ะ
เจ๊
พี่จะเอาทั้ง left ทั้ง right เพราะว่า capa มันจะมีหน้าซ้ายขวาพี่
โอเคนะครับ นะแล้วก็นะฮะ
มันต้องเห็น
ในส่วนของความรู้ของ
โซเดอร์ข้าง
หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับนะผมจะมีช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับ
แต่ทีเนี้ยตัวอย่างของพี่อ่ะตัวอย่างของพี่อ่ะข้างเดียว
นะ คุณพิมพ์แค่ชื่ออังคพลเข้าไปก็ได้นะครับ ในช่อง YouTube จะมีความรู้ของ
ที่พี่ส่งรูปมานะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าทุกอย่างเลยข้อกำหนด
ไม่ไม่ที่พี่ส่งมาเนี่ย ที่ส่งมา
Audit
เอส เอ็มทีโซเดอร์
การตอบ CAPA ประเมินความเสี่ยง Uncertainty
อันนี้อันเดียว
การตีความใบรายงานนะครับการทวนสอบเครื่องมือวัด
แต่ทีเนี้ย แต่ทีเนี้ยมันมีรูปว่ามันจะมีรูปล่าง
นะรวมถึงการทำ Method Validate ทุกอย่างมีหมดเลยนะครับ ก็เข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ หรือมีเด็กใหม่มีน้องใหม่เข้ามานะครับนะก็ให้เข้าไปศึกษาข้อมูลใน YouTube เพิ่มเติมนะแล้วก็ทำเป็น
เราทำ แบบเราทำแบบเรา
บันทึกโอ เจ ที ไว้ก็ได้นะครับนะเพราะว่า
เสร็จ เออดูเป็น
เนื้อหาใน YouTube ของผม
ว่าเออมันก็ทำอันนี้อันนี้
เป็นการลงคลิปที่แบบครบสูตรครบ
แล้วทีนี้หนูก็ดูไม่ครบไงพี่
นะ ครบทุก
แล้วมันก็งงไม่ได้
ทุกเนื้อหาครับนะไม่มีแบบลงไว้คลิปหนึ่งถ้าจะดูต่อคลิปสองต้องจ่ายเงินเพิ่มไม่มีนะครับนะทุกอย่างฟรีหมดนะคุณก็ใช้ประโยชน์เป็นองค์ความรู้ที่
ใช่
เอาไว้เพิ่มเติมหรือให้กับเด็กใหม่ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะค่ะ ถ้าสมมติเราดูสไลด์เซลล์
สำหรับคอร์สนี้เหมือนกันนะฮะคอร์สนี้เป็นคอร์สฟรีนะฮะที่ผมสอนปีที่สามติดต่อกันนะครับ
มันจะมี ชิ้นหนึ่งมีดอย จะมี ที่พี่อธิบายตัวนี้
ทุกท่านที่เรียนจะได้รับใบ cer ทุกท่านนะครับ
โอเคขาซ้าย location หนึ่งกับสอง
โดยไม่มีค่าจ่ายไม่มีเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมนะครับนะไม่มีแบบ
จะใช้ ห้า ทีนี้ถ้า ซี
อ่าถ้าอยากได้ใบ cer จ่ายอีกสามร้อยห้าร้อยไม่มีนะครับนะก็คือฟรีก็คือฟรีนะครับ
ถ้าดูจากรูป รูปขวามือที่พี่เลือกเป็น location
ไม่มี
แสดงว่าพี่จะส่งขาซ้ายนะ
ที่จะต้องมาจ่ายเพิ่มนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูจากรูปอย่างเงี้ยก็คือหมายความว่าที่สิบสี่อ่ะมีชิป
อ่ะโอเคเนาะ เรื่องแรกนะครับ
แล้วก็ อาร์
ที่เราเรียนวันนี้เนาะ
อีกสองจุด
เรื่องของ
ใช้เฉพาะขาซ้าย
risk and
กลายเป็นว่า
opportunity นะครับ ซึ่งมันจะเป็นข้อกำหนดข้อที่แปดจุดห้า
ทั้งหมดสี่ร้อย
นะครับ ของ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เนาะมันมีคำว่าความเสี่ยง และมีคำว่าโอกาส
ใช่มันจะเพิ่มมาอีก
เสี่ยง
ซึ่งมองว่าไม่จำเป็น เพราะว่าซ้ายกับขวาไม่น่าต่างกัน
โอกาส
คืองานตัวเดียวกัน
ทีนี้นะฮะ ในเรื่องของ risk and opportunity นะฮะ
เพราะฉะนั้น
การจัดการเรื่องความเสี่ยงและโอกาสนะครับนะเบื้องต้น
ลาย หนึ่ง ลายหนึ่งจะมีหกร้อยบวกเก้า
นะครับ ทุกท่านต้องแยกความหมายของคำว่าความเสี่ยง
ลายสอง
กับคำว่าโอกาสออกมาก่อนนะครับ นะเพราะว่าหลาย ๆองค์กรหลาย
ลายสองก็น่าจะหกร้อยเหมือนกัน
ๆท่านเนี่ย นะครับ เข้าใจความหมายของคำว่าโอกาสเนาะ
ลายหนึ่งคือคัดหนึ่ง
หลาย ๆ องค์กรบอกว่ามันเป็นโอกาสในการเกิดความเสี่ยง
ก็คือลาย สองคือลายสอง แล้วก็
ไม่ใช่นะครับ
ลายสามก็คือลายสาม
นะคำว่าโอกาสคำนี้ไม่ใช่โอกาสในการเกิดความเสี่ยงนะครับ
มีทั้งหมดสาม
ดังนั้นก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของตัวนี้เนาะ
ลายหนึ่งก็คือลาย ที่ส่งผลให้เนี่ยก็คือลาย
ผมมีคำถามอยู่สองคำถามครับ
มา สามแสน
จงให้ความหมายของคำว่าโอกาสอ่าจงให้ความหมายของคำว่าความเสี่ยง
ก็จะมี
risk นะครับ
วี ซี เอวันแรก
และความหมายของคำว่าโอกาส
หนึ่งหนึ่งลายสุดท้ายวันแรกเนาะที่สองจุดก็เป็นสอง
นะครับ opportunity
location
ตามความเข้าใจของคุณนะฮะ คุณสามารถที่จะ search Google หาความหมายหาคำแปลได้นะครับ นะ อ่าคุณสามารถที่จะ search Google หาความหมายหาคำแปลได้นะครับนะซึ่งอาจจะเจอหลาย
ก็น่าจะเป็นวี ซี เอ
ๆ เว็บอาจจะ
ลายหนึ่งมั้งคะ ถ้าดู
อ่านไปอ่านมาอาจจะงงว่าไม่รู้จะเอาอะไรดีนะเอาเอาเป็นว่า
ก็น่าจะหก ร้อยเหมือน
ให้ทุกท่านหาความหมายของคำว่าความเสี่ยงและโอกาสนะครับ
เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดมีสองต้นนะ
นะตามความเข้าใจของคุณ ห้า นาทีนะครับ ห้า นาทีเนาะ search นะ Google ได้ถามเพื่อนได้นะครับ
ซีเรียส
ไลน์ถามเพื่อนไลน์ Facebook ได้หมดเลยอ่า ในแชทบอกว่าได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแทรกนะครับ
คิดเยอะมากค่ะเรา
อ่ารบกวนนะฮะรบกวน
คิดเยอะคิด
นะครับช่วยปิดนะฮะช่วยปิดไมค์นะครับ
มากเลย ได้แต่ว่าไอ้ตัวที่คิดใช่
อ่าตรงช่องซูมเนี่ยมันจะมีคำว่า mute นะฮะ
เวลาหน่อย
นะ รบกวนช่วยช่วยปิดด้วยนะอาจารย์หาไม่เจอครับมันเยอะมากนะครับอาจารย์ไม่รู้ว่าห้องไหนพูดนะครับ
ทำ ก็คือ แต่
ก็รบกวนด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณไม่ปิดเสียงเนี่ยเสียงที่คุณคุยกันเนี่ยมันจะเข้ามาใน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 
แรกก่อน เพราะว่าเราถึงจะรู้ว่า
ในห้องนี้นะครับ เนาะรบกวนด้วยนะฮะ
ก็อยากดูอะไรเพิ่มไหม
โอเคห้านาทีครับผมจับเวลานะครับ
เออแต่ว่าเพราะว่าถ้าส่งฟรีไปแล้วอ่ะคือมันจะดูเสีย
หาคำว่า หาความหมายของคำว่าความเสี่ยงและโอกาสนะครับอ่า
พี่จะอะไรเพิ่มไม่ได้แล้วนอกจากว่า
เราต้องเข้าใจความหมายของสองคำนี้ก่อนนะครับ
ค่ะแต่ทีนี้กำลังคิดว่าถ้าสมมติ location เอาว่าจะส่งให้สักหนึ่งตัวก่อนลูกค้าโอเคอ่ะต่อไปเราจะได้โปร process ฟิปไปเองด้วยตัวเองไม่ต้องรอ feedback อะค่ะ ก็คือทีเดียวให้จบ ทีนี้ก็เลยคิดว่าถ้ารายหนึ่งอะอยากจะให้เสร็จภายใน
อ่า ทุกท่านอ่านในแชทนะฮะมีมีเพื่อนเพื่อนแจ้งมานะครับ
เดือน แต่เขา
ว่าได้ยินเสียงจากที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผม ผมก็จะไล่ด้วยนะครับไล่ไล่หาด้วยเนาะ
ที่
รบกวนนะฮะรบกวนทุกท่านเนาะปิดปิดเสียงนะครับ
ออก
ไม่งั้นเสียงมันจะเข้ามานะ ยังได้ยินอยู่ค่ะนะครับ โอเค เดี๋ยว อาจารย์ช่วยดูให้ด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดห้องไหนพูดมาเนี่ยมันจะมันจะขึ้นมานะครับ
สส
เงียบแล้วค่ะ โอเคครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านนะครับนะนะเราช่วยกันเนาะเราช่วยกันนะครับ เพื่อให้การอบรมมันไปได้ด้วยดีเนาะ ห้านาทีนะครับ นะแต่ความหมายหนึ่งนะฮะอ่า คำว่าโอกาสนะครับ ไม่ใช่โอกาสในการเกิดความเสี่ยงนะครับนะถ้าถ้าคุณให้ความหมายตรงนี้ผิดเลยนะครับ นะอย่างที่บอกผมเจอหลาย ๆ ที่ครับ โอกาสคือโอกาสในการเกิดความเสี่ยงไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับ มีตอบกันมานะครับ อ่าเดี๋ยวแจ้งนิดอีกนิดนึงนะครับอ่าในส่วนของคำถามนะครับ นะเนื่องจากว่าผู้เข้าเรียนนะค่อนข้างเยอะมากนะครับ ดังนั้นในเรื่องของคำถามนะครับ ผมจะสอนให้จบเป็นเรื่องๆเนาะแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ถามครับ ซึ่งในการถามสามารถที่จะเปิดไมค์ถามได้นะครับ หรือนะครับ ถ้า อ่าไม่อยากโชว์เสียงนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาในในแชทก็ได้นะฮะทิ้งคำถามไว้เนาะผมจะตอบคำถามให้นะครับ และถ้าหากว่าคำถามค่อนข้างเยอะแล้วอาจจะมีบางคำถามที่ตอบไม่ทันนะครับ ผมก็จะ ทำเป็นสรุปคำถามแล้วก็ เป็นคำตอบให้เหมือนปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วก็ ผมสรุปคำถามทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ทำเป็น report ส่งให้ทุกท่านนะครับ ปีที่แล้วก็เก้าสิบกว่าคำถามนะครับก็ปีนี้เหมือนกันนะคำถามไหนที่ตอบไม่ทันนะเดี๋ยวผมก็จะทำสรุปให้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ทุกท่านน่าจะได้นะครับ ในส่วนของความหมาย อ่านะครับ อ่าตอนนี้มีทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทุกท่านก็น่าจะให้ได้ความหมายของตัวเองแล้วเนาะความเสี่ยงและโอกาสครับ เดี๋ยว อาจารย์ขออ่านในแชทนิดนึงนะครับ อ่า Green Sport บอกว่าความเสี่ยงหมายถึงผลกระทบของความไม่แน่นอน ซึ่งผลกระทบเกิดจากการเบี่ยงเบนจากสิ่งที่คาดหวังทั้งแง่บวกและลบนะครับ อ่านะครับอ่า โอเคนะครับ หลายหลายท่านให้ความหมายมานะครับ อ่ะโอเคทีนี้นะ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ search ความหมายใน Google เนาะซึ่งมันก็จะเป็นความหมายในเชิงของวิชาการนิดนึงนะไอ้ความไม่แน่นอนที่มันเป็นผลกระทบนั่นนู่นนี่นะครับ บางทีเราอ่านไปแล้วก็อาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยไอ้ความหมายของคำว่าความเสี่ยงเนี่ยมันมันคืออะไรกันแน่เนาะอ่ะนะผมมีความหมายของคำว่าความเสี่ยงนะง่าย ๆ สั้น ๆ นะครับเนาะและมันก็ตรงประเด็นด้วยนะ รวมถึงคุณสามารถที่จะนำความหมายตรงเนี้ยไปใช้ในการระบุในส่วนของ ประเด็นความเสี่ยงได้นะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดมาสไลด์หน้านี้นะครับ หน้าที่สองนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นลายมือของผมเองนะฮะอาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยอ่ะทีนี้ ในส่วนของความเสี่ยงนะครับ ในส่วนของความเสี่ยงเนาะ นี่นะริกตรงนี้นะฮะตรงกลางนี้นะ ในส่วนของคำว่าความเสี่ยงนะครับ และท่านอาจจะให้ให้ให้ความหมายว่า มันคือเหตุการณ์ที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับเห็นไหมถ้าเราถ้าเรานึกถึงความเสี่ยง มันเสี่ยงคืออะไรมันยังไม่เกิด แต่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหม เราอาจทุกท่านอาจจะอาจจะมองแบบนี้เนาะทีนี้มุมมองของความเสี่ยงนะครับ ผมจะให้ ไว้ทั้งหมดสองประเด็นเนาะความหมายของความเสี่ยงฮะผมจะให้ไว้สองประเด็นเนาะหนึ่งเป็นความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นแล้วครับ อ่า เป็นความเสี่ยงที่เกิดที่เกิดขึ้นแล้วนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณ มา ทำงานสายนะครับ นะผมเชื่อได้ว่าทุกท่านนะฮะในชีวิตของการทำงานเนี่ย นะ ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับที่คุณมาทำงานสายเนาะถ้าเป็นในส่วนของ บริษัทเอกชนนะครับ ถ้ามาสายก็อาจจะโดนหักเบี้ยขยันของเดือนนั้น อาจจะนะมีใบตรงใบเตือนเกิดขึ้นเนาะอ่านะครับ นี่คืออะไรนี่คือความเสี่ยงที่มันเกิดแล้วนะ นะความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นแล้วครับ มาทำงานสายนะครับ หรือ นะถ้ามองในมุมมองของแลบคืออะไรสมมตินะฮะเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบของเรานะฮะหลุดแผนสอบเทียบ อ่าซึ่งมันเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแล้ว มันก็จะกลายมาเป็นปัญหาทันทีนะฮะถ้าเป็นในระบบของเราเนี่ยนะเครื่องมือวัดหลุดแผนสอบเทียบแน่นอนนะฮะคุณก็มีการแก้ไขออกคงออกคากันไปเนาะเพื่อแก้ไขใช่ไหมครับ หรือการมาทำงานสายเนาะมันก็มากลายกลายมาเป็นปัญหาเหมือนกัน คุณก็ทำการแก้ไขคือนะฮะอาจจะตื่นเช้าขึ้นนะฮะออกจากบ้านไวขึ้น แต่นะครับ ไอความเสี่ยงตัวเนี้ยที่มันเคยที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะการมาทำงานสายหรือเครื่องมือวัดนะฮะหลุดดิวสอบเทียบนะฮะถามว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ถ้าคุณประเมินแล้วว่ามันยังมีโอกาสเกิดขึ้นอีกครับ นี่คืออะไร นี่คือประเด็นความเสี่ยงที่คุณต้องนำไประบุต้องนำไปวิเคราะห์นะครับ อ่า นี่คือความหมายของความเสี่ยงความหมายแรกเนาะเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ มันกลายมาเป็นปัญหาแล้ว คุณก็มีการแก้ไข แต่นะครับ ปัญหานี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับ อ่า เหมือนเคสมาทำงานสายนะฮะนะวันนี้คุณมาสายพรุ่งนี้คุณมาทันแน่นอนนะคุณก็ตื่นไวขึ้นนั่นนู่นนี่ครับ แต่อนาคตมันก็มีโอกาสที่จะมาทำงานสายอีกนะครับนะดังนั้นประเด็นเหล่านี้เราสามารถที่จะระบุเป็นประเด็นความเสี่ยงที่นำมาทำการประเมินนะครับสองครับสองนะฮะเป็นประเด็นความเสี่ยงที่ณปัจจุบันยังไม่เคยเกิดขึ้นครับ แต่มันก็มีแนวโน้มนะครับ มันก็มีแนวโน้มเนาะมันก็มีแนวโน้มนะครับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นมาได้ในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการทำงานที่มันเกิดความผิดพลาดนะครับ หรือ mistake บางอย่างเกิดขึ้นเนาะนะครับ อย่างเคสเครื่องมือวัดหลุดดิวสอบเทียบนะ สมมติในปัจจุบันเนี่ยนะครับประเด็นนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ถามว่าอนาคตมีโอกาสเกิดขึ้นไหมมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเวลาคุณระบุนะครับ ระบุความเสี่ยงเนาะนะเวลาคุณต้องการที่จะระบุนะครับ ระบุความเสี่ยงเนาะให้คุณมองสองมุมหนึ่งเป็นเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว และมีโอกาสเกิดซ้ำกับสองครับ เป็นเรื่องหรือเป็นประเด็นที่ณปัจจุบันยังไม่เคยเกิดขึ้น แต่ก็มีโอกาสเกิดนะครับ ซึ่งคุณจะต้องนำทั้งสองประเด็นนี้ไปทำอะไรฮะไปทำการประเมินความเสี่ยงครับ ประเมินเพื่อจัดระดับความเสี่ยงเนาะนะเอาไปประเมินนะครับ เพื่อจัดระดับความเสี่ยงเนาะซึ่งระดับความเสี่ยงนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะแบ่งเอาไว้สามเลเวลนั่นคือความเสี่ยงสูงนะครับ high risk ความเสี่ยงปานกลาง medium risk และความเสี่ยงต่ำ low นะครับนะอ่าซึ่งความเสี่ยงสูงปานกลางต่ำครับ มันก็จะมีตัวเลขนะมีตัวเลขมีคะแนนให้คุณนะครับนะหกถึงเก้าเป็นความเสี่ยงสูงสามถึงสี่เป็นความเสี่ยงปานกลางหนึ่งถึงสองเป็นความเสี่ยงต่ำแล้วตัวเลขเหล่านี้มันมาจากไหนครับ มันก็มาจากการประเมินนะฮะการประเมินความเสี่ยงที่คุณจะประเมินในเรื่องของผลกระทบทุกท่านมองมุมบนขวามือครับนะประเด็นความเสี่ยงเมื่อกี้การมาทำงานสายเมื่อกี้นะสมมตินะคุณต้องมาประเมินผลกระทบครับว่านะผลกระทบของการมาทำงานสายหรือผลกระทบของเครื่องมือหลุดแผนสอบเทียบครับ มันมีความรุนแรงนะครับ มันมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งคุณอาจอาจจะให้เลเวลเป็นหนึ่งถึงสามครับหนึ่งก็คือฮะกระทบเล็กน้อยสองปานกลางสามกระทบสูงนะครับนะนะและนะครับ มันมีความน่าจะเป็นนะครับ หรือความเป็นไปได้ในการเกิดนะครับตรงนี้นะนะผมหลีกเลี่ยงคำว่าโอกาสเนาะผมใช้คำว่า likelihood ครับ ความน่าจะเป็นหรืออาจจะใช้คำว่า ความถี่เนาะความถี่ในการเกิดนะครับ นะเหตุการณ์เนี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นถี่บ่อยแค่ไหนนะฮะซึ่งคุณอาจจะให้เป็นเลเวลหนึ่งถึงสามเหมือนกันของ likelihood ครับนะสุดท้ายคุณก็เอานะฮะเอา impact นะครับ ผลกระทบมาคูณกับ likelihood นะครับความน่าจะเป็นนะครับ ซึ่งคะแนนสูงสุดนะสามคูณสามก็เป็นเก้านะครับนะดังนั้นสามคูณสามเท่ากับเก้าถ้าเก้าคืออะไรเก้าก็คือความเสี่ยงสูงถูกไหมฮะถ้าได้คะแนนเก้าเต็มเนาะก็จะเป็นความเสี่ยงสูงนะครับ อันนี้ high อ่า high risk อ่าซึ่งมันก็จะตรงกันฮะมันก็จะตรงกับ นี่เลยเห็นไหมความเสี่ยงสูงนะครับนะทีนี้ในหลาย ๆ องค์กรนะฮะอาจจะระบุความเสี่ยงออกเป็นสามหรือสี่เลเวลอย่างของอาจารย์เนี่ยสามเลเวลเนาะสูงปานกลางต่ำนะครับ บางองค์กรก็อาจจะเป็นสูงมาก สูงปานกลางและต่ำนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ procedure ขึ้นอยู่กับกระบวนการประเมินความเสี่ยงวิธีการที่คุณใช้นะครับ ว่าคุณจะใช้ทั้งหมดกี่เลเวลเนาะนะครับ โอเคอ่ะอันนี้เป็นความหมายของคำว่าความเสี่ยงนะฮะเป็นสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ และมีโอกาสเกิดซ้ำสองณปัจจุบันยังไม่เคยเกิดขึ้นครับ แต่มันมีแนวโน้มนะครับ ว่าจะเกิดขึ้นเนาะโอเค ทีนี้นะครับ ถ้าเป็นเคสที่มันมีแนวโน้มนะครับ เคสนี้นะ ถ้าเป็นเคสที่มีแนวโน้มนะครับ ความหมายคืออะไร ปัจจุบันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ คุณต้องให้ในส่วนของ likelihood นะฮะหรือความน่าจะเป็นนะครับ หรือความถี่เนาะ likelihood นะครับ ผมหลีกเลี่ยงคำว่าโอกาสนะครับ likelihood เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหนึ่งเสมอนะครับ เพราะอะไร เพราะในปัจจุบันมันยังไม่เคยเกิดขึ้น ดังนั้นคุณต้องให้ความน่าจะเป็นหรือความถี่ในการเกิดที่นะฮะต่ำที่สุดนะครับ อ่า นะ คุณต้องให้ความน่าจะเป็นหรือความถี่ในการเกิดที่ต่ำที่สุดนะครับ อ่านะ โอเค อันนี้เป็นทริคนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้จากตัวอย่างหน้านี้นะฮะ อาจารย์แบ่งความเสี่ยงเป็นความเสี่ยงสูง ปานกลาง และความเสี่ยงต่ำนะครับ ซึ่งความเสี่ยงสูง ปานกลางและต่ำเนาะ มันก็จะมี action มี activity ที่แตกต่างกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์เขียนก่อนตรงไหนเอ่ย mute นะครับ mute นะครับ โอเค อ่านะครับ อ่าทีนี้ ความเสี่ยงสูงกลางต่ำนะครับ นะที่เราได้ตรงนี้นะ ด้านด้านขวามือนี้นะครับ นะมันก็จะ เกิดกิจกรรม activity ที่แตกต่างกันนะครับ อ่าทุกท่านเปิดมาหน้าที่สองครับ อ่านะครับ risk level ความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงปานกลาง และความเสี่ยงต่ำนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าคุณได้เป็นความเสี่ยงสูงนะครับ high risk เนาะ คุณต้องกำหนด risk action นะครับ อ่า ดังนั้นไอ้คำว่า คำว่าความเสี่ยงนะครับคำว่าความเสี่ยงเนาะ นะคำว่าความเสี่ยงนะครับ ความหมายคืออะไร ตัวนี้ความเสี่ยงคืออะไร คุณต้องกำหนดในส่วนของ risk action นะครับ ซึ่ง ถ้าคุณประเมินแล้วได้เป็นความเสี่ยงสูง คุณต้องกำหนดแผนในการจัดการความเสี่ยง ลดความเสี่ยง กำจัดความเสี่ยง แก้ไขความเสี่ยง แบ่งความเสี่ยง หรือโอนความเสี่ยง แต่ก่อนที่คุณจะกำหนดมาตรการเนาะ คุณต้องนะฮะหาสาเหตุมาก่อนเนาะ คุณต้องหาสาเหตุก่อนว่ามันเกิดเพราะอะไรนะ หลังจากหาสาเหตุแล้ว คุณก็จะต้องมากำหนด risk action ของคุณนะครับว่าจะทำไงดีกับความเสี่ยงตัวนี้ ลดกำจัดแก้ไขหรือแบ่งหรือโอนนะครับ อ่า นี่คือความหมายของคำว่า risk นะครับ นั่นคืออะไร คุณต้องกำหนดมาตรการในการจัดการ นะครับ เพื่อบรรเทาความเสี่ยงตัวนี้นะ ซึ่งเราจะกำหนดมาตรการในการจัดการเฉพาะที่เป็นความเสี่ยงสูง high risk เท่านั้นนะครับ ส่วนความเสี่ยงปานกลางกับความเสี่ยงต่ำซึ่งเป็นความเสี่ยงที่อะไรฮะ ยอมรับได้ไหมฮะ อาจารย์เขียนว่ายอมรับได้เนาะ นะ โดยความเสี่ยงปานกลางนะฮะฟังดีๆนะฮะ ความเสี่ยงปานกลางคืออะไร เป็นความเสี่ยงที่ จะดีก็ไม่ดี จะแย่ก็ไม่แย่นะครับ ดังนั้น ความเสี่ยงปานกลาง คุณอาจจะใช้เป็นโอกาสครับนี่ไงคำว่า opportunity คุณอาจจะใช้เป็นโอกาสสำหรับอะไรฮะ การปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเห็นไหม opportunity for improvement นะ ใช้สำหรับเป็นโอกาสในการปรับปรุงนะครับ ต่อไปก็ได้ ปัจจุบันมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีวิธีการหรือกระบวนการที่ เอาไปปรับปรุงแล้วมันดีขึ้นกว่าเดิมนะเราก็ดำเนินการใช้เป็นนะครับ โอกาสสำหรับการปรับปรุง ซึ่งนะครับ แต่ต้องดูด้วยว่า มันมีความจำเป็นไหมนะ มันคุ้มค่ากับการปรับปรุงหรือเปล่านะ มันมีต้นทุนอะไรต่างๆ หรือเปล่าครับนะ หรือปรับปรุงไปแล้วแต่นะไปเพิ่มความยุ่งยากในในขั้นตอนการทำงานนะครับดังนั้นเราต้องพิจารณาดีๆ ดังนั้นโอกาสสำหรับการปรับปรุงนะฮะผมใช้คำว่าถ้าทำได้ ถ้าเหมาะสมนะครับ นะ นะถ้าทำได้นะครับ หรือเหมาะสมนะครับ นะครับ ซึ่งคุณต้องดูในเรื่องของนะดูในเรื่องของ cost ดูในเรื่องของต้นทุนด้วยนะครับ นะ ไม่ใช่ว่า ปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเปลี่ยนจากเครื่อง manual เป็น auto นะแต่ต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ ดังนั้น สรุปนะครับ ถ้าคุณได้เป็นความเสี่ยงปานกลางนะ medium นะครับ ถ้าคุณประเมินได้เป็นความเสี่ยงปานกลางเนาะ ให้คุณลองพิจารณาเป็นนะเป็นโอกาสสำหรับการปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าทำได้ถ้าเหมาะสมนะ ถ้าเห็นว่ามันสมควรนะครับนะ นี่คือความหมายของคำว่าโอกาสนะครับ เป็นโอกาสสำหรับการปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิม โดยเราจะใช้ผลการประเมินที่เป็นนะเป็นความเสี่ยงปานกลาง พิจารณาเป็นโอกาสสำหรับการปรับปรุง แต่ถ้าเป็นความเสี่ยงสูง high ครับ ความเสี่ยงสูง high เราไม่ปรับปรุงครับ แต่เราต้องแล้ว มีการแก้ไขหรือมีการลดหรือมีการกำจัดความเสี่ยงตรงนั้นนะครับ อ่า นี่คือความหมายของคำว่า risk และ opportunity นะครับ ถ้า risk คือต้องกำหนดมาตรการจัดการ แต่ถ้า opportunity ครับเป็นพิจารณาเป็นโอกาสสำหรับการปรับปรุงนะตามความเหมาะสมนะครับนะนี่คือความหมายของ risk และ opportunity นะครับ โอเค ทีนี้นะครับในส่วนของ